ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ นี้มานำเสนอ รถไถเดินตามมือสองนะคะ มีหลากหลายรุ่นหลากหลายรายการนะคะ ถ้าเป็น ET 95 เฉพาะเครื่องก็ราคาอยู่ที่ 14,000 บาทนะคะ ก็เป็น ET 110 ราคาจะอยู่ที่ 15,500 บาทนะคะ สินค้าร้านเรานะคะ มีการรับประกันให้ทุกตัวนะคะ ลูกค้าซื้อมือสองไปไม่ต้องกังวลนะคะ เราเช็คสภาพแล้วก็ทำให้พร้อมใช้นะคะ แล้วก็มีการรับประกันให้อีกด้วยนะคะ ก็ร้านของเราก็มีพอให้เลือกอยู่นะคะ ตอนนี้ตัวนี้ก็จะเป็นทำเสร็จเมื่อวานนะคะ ตัวนี้จะเป็นโครงจักรเพชรนะคะ เครื่อง ET 110 นะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ซื้อเฉพาะเครื่องซื้อเฉพาะโครงเราก็ถอดขายให้ได้นะคะ ตัวนี้ใส่ไว้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะนี่นะคะ มาลองฟังเสียงเครื่องตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ โครงจักรเพชรเครื่องตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 26,000นะคะ เซตนี้นะคะ เป็นเครื่อง ET 110 โครงจักรเพชร เป็นตัวที่ทำเสร็จใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสนใจเซตนี้นะคะ ล้อสวยค่ะ ล้อสวย โครงยังสวยอยู่นะคะ เป็นโครงทำสีขึ้นมาใหม่นะคะ ทำสีให้ใหม่เลย พร้อมใช้งาน จักรเพชร วันนี้ก็สวัสดีเช้าวันที่ 7 กรกฎาคม 66 ค่ะลูกค้าต้องการที่จะซื้อออนไลน์นะคะ ร้านเรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ออกไปโชว์หน้าร้านนะคะ มีการรับประกันสินค้าให้ทุกตัว ร้านเราขายนะคะ ทั้งคูโบต้ามือหนึ่งมือสองนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวแทนจำหน่าย Golden Bow นะคะ ตัวนี้จะเป็นพวกเครื่องนะคะ เครื่องรุ่นต่างๆ ลูกค้า FC ถามว่าร้านเราอยู่ไหนนะคะ ร้านเราอยู่บ้านนาเชือกค่ะ ตำบลหนองแปน อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์มีพอให้เลือกนะคะ ก็ทำขึ้นเรื่อยๆค่ะ ลูกค้าทำขึ้นเรื่อยๆ ก็มีเข้าไปขายออกทุกวันนะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ขายทั้งมือหนึ่งมือสองนะคะ อันนี้เป็นโซนมือสอง มือหนึ่งก็จะมีโกลเด้นโบมีโครงตานก สยามคูโบต้าแล้วก็มีมุ้ยเล้งบางนานะคะ เซตนี้ 53,000นะคะลูกค้าที่อยากได้ มือหนึ่งราคาเบาๆนะคะแนะนำเลยก็เป็น Golden Bow นะคะ Golden Bow ทั้งชุดก็มีการรับประกันทุกตัวนะคะ1ปีเต็มอะไรก็ใช้กับเจ้าตลาดนะคะไม่ต้องพะวงเรื่องอะไรนะคะ Golden Bow ก็ตัวนี้ก็คุณภาพเหนือราคานะคะเฉพาะเครื่องตัวนี้อยู่ที่ 23,500 นะคะโครงก็อยู่ที่ 29,500 เป็นตัวที่มาจัดเซ็ตจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะถ้าซื้อฤดูกาลนี้ก็คุ้มเลยนะคะสำหรับเจ้าโครง Golden Bow ค่ะ ก็ เติมน้ำมันเกียร์ให้เรียบร้อยนะคะตัวนี้เอาไปพร้อมใช้งานเลยเราประกอบติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าอยากได้เครื่องที่แบบ11แรง9แรงนี่ก็คือแจ้งได้นะคะ แจ้งเราได้เลยนะคะ โครงเครื่อง ตัวนี้จะเป็นเจ้านก141นะคะ141รับประกัน1ปีเต็มค่ะจากโรงงานตานกค่ะ สยาม NC Part X นะคะ 37,000 แล้วก็ 39,900 นะคะ ตัวนี้ NT16 นะคะ NT16 อยู่ที่ 48,000 ของแถมให้ครบนะคะ ของแถมให้ครบ มีหลากหลายรายการนะคะถ้าเป็นมุ้ยเล้งบางนานะคะถ้ามารับเองก็โปรโมชั่นไปเลยค่ะ 37,000 บาท นะคะตัวนี้นะคะมุ้ยเล้งบางนาก็จะเป็นใบ4วง30นะคะล้อจะเป็นล้อใบ4วง30ย่ำนาเกียร์2ค่ะ ถ้าลูกค้าอยากมาเลือกนะคะหรือว่าเปรียบเทียบใส่นี่ร้านเรามีหลากหลายรุ่นหลากหลายรายการเลยนะคะ มาดูมาชมได้นะคะ สอบถามได้ค่ะ เครื่องยนต์รุ่นต่างๆนะคะ เครื่องยนต์รุ่นต่างๆสินค้าอยู่ในกล่องนะคะอันนี้เป็น ZT ถ้าเป็นคูโบต้า ZT แบบนี้รับประกัน3ปีเต็มค่ะ ถ้าเป็นในโซนของรถแทรกเตอร์เดี๋ยวเราจะทำคลิปต่อไปตัวนี้เราจะแนะนำเป็น รถไถเดินตามนะคะ ร้านเราก็สังเกตง่ายๆค่ะถ้ามาจากโซนยางตลาดเนี่ย จะอยู่ซ้ายมือนะคะถ้ามาจากโซน บ้านบ่อร้อยเอ็ดของชัยนี่จะอยู่ขวามือนะคะร้านก็ติดถนนเส้นหลักเลยค่ะขอนแก่นโพนทอง นี่ถนนเส้นนี้จะ ไป ขอนแก่นฝั่งนี้นะคะไปร้อยเอ็ดฝั่งนี้ สังเกตง่ายๆนะคะต้นไม้เล็กๆต้น ตัวนี้นะคะ รั้วสีส้ม ขายหลากหลายเลยนะคะ แทรกเตอร์สังเกตป้ายสีแดงตัวนี้นะคะ ร้านสมคิดการค้านะคะ หรือสอบถามค่ะโทรเข้ามาได้เลยค่ะลูกค้า ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศเช้า วันที่ 7 กรกฎาคม 66 ค่ะ